วันนี้นะครับจะมารีวิวบ้านนะครับ เอาชีวิตรอดนะครับ บ้านก็อยู่ในถ้ำ
บ้านอยู่ในถ้ำ
ใช่ ตรงนี้เป็นซอกถ้ำพอดีนะครับ ตอนนี้เราขอมาฆ่าวัวก่อน นี่บ้านอยู่ในซอกถ้ำพอดี ใช่ครับหน้าบ้านก็จะเป็น บันไดเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปปุ๊บเจอหน้าบ้านเปิด ประตูมีสองแบบนี้ ปุ๊บ ก็มีแค่นี้ กล่องเก็บของ อะไรวะเนี่ย เตาเผาแล้วก็โต๊ะครับ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ครับคราวหน้านะผมจะอัปเดตก็คือ น่าจะทำ สวนตรงนี้นะครับ ทำสวนตรงนี้ ตรงหน้าบ้านนี้ว่างกว้างดีนะครับ ครับต่อไป นี่ผมลากวัวเข้ามาในนี้ เข้ามาในนี้นะครับ ผมลากวัวเข้ามาในนี้
กรุณา
ครับ ลากวัวเข้ามาในนี้นี่มีลูกมีลูกด้วยนี่อุ้ย อ้าวตายเลย นี่มีลูกด้วยนะครับ มีตัวเล็กด้วยจะมี3ตัวนะครับ แค่นี้ เสร็จแล้ว แค่1 นาทีเอง อัปเดตไวอะไรไวนะครับ แล้ว อัปเดตน่าจะ ต่อเติมบ้าน นะน่าจะต่อเติมบ้าน หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ แค่นี้ นะครับท้องฟ้ามืดแล้ว บ๊ายบาย